มาค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ คลิปของเราในวันนี้ประกอบไปด้วย สาม ส่วนค่ะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เนาะ ชาวราศีกรกฎคะ ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้าง อืม นกรู้สึกว่าคุณชูซี่ในเรื่องความรัก มองหาสิ่งที่ดีที่สุด ใช่ที่สุด ตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องความรัก คือนกว่าคุณก็มีโอกาสทางความรักเข้ามาในชีวิตนะ แต่ประเด็นก็คือคุณเลือกเยอะมากในเรื่องความรัก ถามว่าเป็นสิ่งที่ผิดไหม มันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะว่าคุณก็มีตัวเลือกเข้ามาจริงๆอะ ทีนี้มาดูกันในเดือนนี้ชาวกรกฎเป็นไงบ้างคะ หูย ชาวราศีกรกฎค่ะ เดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะมีคนอายุน้อย หรือว่าคนที่เด็กกว่าเข้ามาในชีวิตของคุณในเรื่องความรัก แต่ทีนี้ประเด็นคือชาวราศีกรกฎ คนคนนี้เนี่ย น้องไม่อยากให้ชาวราศีกรกฎไว้ใจเลยอะ คือฉาบหน้าเขาดูเป็นคนนั้นที่โอเคมากๆค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่น่ารักมากๆ แต่นกว่าเบื้องหลังมันไม่ได้ขนาดนั้น เขามีบางอย่างที่ทริกกี้คุณ มีสิ่งที่พูดเรื่องจริง แต่มันไม่หมด นกว่าชาวราศีกรกฎคุณต้องระวังคนที่เข้ามาในเดือนนี้ โดยเฉพาะเขาเป็นคนอายุน้อยๆ อย่างที่นกบอกเนาะ ฉาบหน้าเขาทำไว้ดีมากค่ะ คำพูด การวางตัว สังคมอะไรต่างๆ แต่ว่าคุณอย่าหลงกลเชียว นกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่คลีนขนาดนั้น แล้วก็ไม่ใช่คนที่น่ารักเหมือนที่ฉาบหน้าเขาทำไว้ เขามีอะไรคะที่มันมีความลับลมคมในมากกว่านั้น อย่างแรกเลยนกว่าถ้าเขาเล่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับงานในชีวิตเขา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง อย่างที่สองนะคะ ก็คือคนคนนี้เนี่ย คุณต้องระวังการที่เขาเปิดช้อย เปิดตัวเลือก เปิดออปชันในชีวิตที่เยอะมาก อย่างที่สาม นกว่าเขามาด้วย อเจนดาของผลประโยชน์บางอย่าง หรือต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณ เอาคำเป็นไงบ้างคะ กรกฎคุณจะดูออกไหมนกว่าคุณดูออก แต่คุณยังไม่ตัดเขา ประเด็นคือนกเห็นได้ชัดค่ะว่าคุณดูออก แล้วก็รับรู้ได้แหละว่ามันมีอะไรที่มันเป็นทรายแปลกๆ หรือมันมีสิ่งที่ความแปลกในตัวเขา แต่มันยังไม่ได้มีเหตุผล support มากพอ คือ sense น่ะ sense ของคุณมันอาจจะบอกได้ว่าคนนี้มันแปลกเว้ย แต่มันยังไม่ได้แปลกมากพอที่จะทำให้แบบต้องตัด ต้อง leave หรือต้องแยกกันไปเลยอะไรเงี้ย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ กุมตุลมิถุน ธนูมีน ถ้าคุณเป็นผู้ชาย หรือว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับผู้ชายอายุน้อยก็ได้ นกว่าคนนี้เป็นคนใหม่ คุณไม่เคยคุยกับเขามาก่อน เขาเป็นคนหน้าใหม่ และถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเป็นคนผิวเข้มกว่าเขา Happiness ขึ้น นกว่าคนนี้อ่ะ เอาจริงๆ ถ้าโปรไฟล์เขาเป็นแบบที่เขาพูดกับคุณจริงนะ หรือสิ่งที่เขาแสดงให้คุณเห็นมันเป็นจริงๆอ่ะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คุณมากๆ แต่ประเด็นคือ ไม่ใช่แบบนั้นนะสิ นกรู้สึกว่าเขามีความลึกลับ มีความไม่ใช่ทั้งหมดอะ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลดี Daniel N Norway A Angel คุณต้องดูดีๆเลยอ่ะ บอกเลยว่าสแกนให้ดี นกว่าคนนี้ไม่ ไม่น่ารัก หรือเขามีวายของความเป็นเขาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เขา เขาไม่ใช่คนที่โอเค ไปกันต่อนะคะ กับคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ มัน มีใครบางคนที่พยายามในความสัมพันธ์นี้ มีความหึงหวงเกิดขึ้นด้วย ไม่ชอบถ้าอีกฝ่ายมีคนเข้ามา มีการจ้องจับตาดูสังเกตพฤติกรรมของกันและกันที่ชัดมาก แล้วนึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางมากเลยค่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ถูกให้ความหวังตลอด ก็เลยยังพยายามในความสัมพันธ์ไง ทีนี้มาดูกันในเดือนนี้ค่ะ ชาวกรกฎเป็นไงบ้าง นึกว่าชาวราศีกรกฎในเดือนนี้เนาะ คุณจะค้นพบ ปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ที่ทำให้คุณไม่มั่นใจเลยค่ะ ว่าคุณควรจะไปต่อคนนี้ดีไหม ปัญหานี้เนี่ย จริงๆมันเกิดมาโดยตลอดแหละ คือนกว่าก่อนหน้านี้มันคงมีปัญหาเรื่องหึงหวง เรื่องความทำอะไรล้ำเส้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นมาตลอด แต่ประเด็นคือระหว่างนั้นนะมันยังอยู่ในลิมิตที่คุณรับได้ แต่เดือนเนี้ย นกว่าคุณไม่ได้รับได้ คุณไม่โอเค เขารู้สึกไงคุณ มันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้ คนคนนี้เขามีทั้งความน้อยใจคุณ แล้วก็มีทั้งความชอบคุณมากๆ เขาไปแบบที่ไม่รู้เลยค่ะว่าอนาคตในความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ย แต่เขาอยากเจอ อยากใช้เวลาร่วมกับคุณ อยากมีโมเมนต์ดีๆร่วมกับคุณ อยากทำอะไรร่วมกับคุณ คือ คือนกเห็นว่าเขาทุ่มเทมากๆกับความสัมพันธ์นี้ คุณล่ะคะ รู้สึกไงเขา คือตัวคุณเนี่ยยังไม่พร้อมหรอก ที่จะให้ความรักครั้งนี้มันก้าวไปอีกขั้น แล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่การเจอกันคุณจะแฮปปี้กับความสัมพันธ์หรือแฮปปี้ในความสัมพันธ์ แต่ประเด็นคือ นกว่าความ ความหัวไว ความปรับตัวได้ดี ความฉลาดในตัวเขา มันก็ทำให้เขารู้สึกว่า ทำให้คุณเลยกันรู้สึกยอมรับในตัวเขาประมาณหนึ่ง และในเดือนนี้อะค่ะ นึกว่าเดือนนี้อ่ะ คุณมีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยโอเคกับเขาละ ทีนี้ประเด็นคือปัญหาในความสัมพันธ์เดือนนี้มันเยอะมากค่ะ สิ่งที่เขาล้ำเส้นคุณในเดือนนี้มันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอกันแล้วเขาทำอะไรบางอย่างด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความที่เขาพูดอะไรแล้วมันเป็น miscommunication อ่ะ มันเป็นความเข้าใจผิดในการสื่อสาร อาจจะไปพูดไปเล่าไปบอกแล้วกลายเป็นว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในการสื่อสารขึ้น เขาทำอะไรคะ เอาจริงๆสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาทำมันอยู่แล้ว แต่แค่คุณ แต่แค่มันเพิ่งมาโป๊ะเยอะๆในเดือนนี้เท่านั้นเอง หรือปัญหาทุกอย่าง หรือว่าอะไรต่างๆ มันเริ่มมาประเดประดังในเดือนนี้เท่านั้นเองค่ะ เขาทำอยู่แล้ว เขาทำมันอยู่แล้วค่ะ ทำแบบ อย่างเช่นเขาแบบ อ่า ไปปรึกษาเรื่องของคุณกับคนในชีวิตไปเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาทำมันอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือคุณไม่เคยรู้เลย แล้วนึกว่าคุณอาจจะได้รู้มันในเดือนนี้ แล้วเอาคำเป็นไงบ้างคะ คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ happy แล้ว แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคุณ control เขาไม่ได้แล้ว แล้วนึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะพูดบางอย่างที่มันออกมาจากความเป็นตัวตนของคุณมาก ชาวราศีกรกฎ ทีนี้คำพูดของคุณนะคะ ถามว่ามันใจร้ายไหม ก็ช็อกอะ นกว่าก็ช็อก บางคนตอนที่เขาพูดอยู่ในช่วงเวลานั้นอาจจะมีเพื่อนหรือบริวารในชีวิตคุณอยู่ตรงนั้นด้วย ประเด็นคือคุณปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความผูกพันมากขึ้นค่ะ แล้วมันก็มีความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้น ตัวเขาไม่แปลกเลย เขามีความหวังกับทุกการกระทำของคุณ มันก็เลยทำให้หลายๆครั้งมันมีความล้ำเส้นของคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัว ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ เมษสิงห์ธนู กรกฎ กัน ดูสิ บางคนคุณอยู่ในชีวิตกันมานาน หรือความสัมพันธ์นี้มันแบบ มัน มันเป็น open relationship ก็จริงค่ะ หมายถึงมันเป็นความสัมพันธ์ปลายเปิด เขามีสิทธิ์ศึกษาใครก็ได้ คุณก็มีสิทธิ์ศึกษาใครก็ได้ แต่ประเด็นคือเดือนนี้ forgiving and learning let go of control issue ขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่ง honeymoon นกบอกแล้วคุณมีเกณฑ์ได้เจอกัน แต่ทีนี้ปัญหาในความสัมพันธ์มันอยู่ แล้วประเด็นก็คือมันอยู่ที่คุณละว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมในเดือนนี้ ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ R Run L Love D Daniel อยู่ที่คุณแหละ แต่นกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ ไม่ไปต่อสูงมาก เพราะว่านกเห็นความใจแข็งของคุณที่ชัดมากๆ ชาวราศีกรกฎ อ่ะ คนมีคู่ชาวกรกฎเป็นไงบ้าง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่เหรอคะ มันมีการพูดคุย มีการสื่อสาร มีการ plan เรื่องการเดินทาง มีความสัมพันธ์ที่มันก็มี moment ดีๆเกิดขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่ที่เยอะมาก ทีนี้ประเด็นคือนึกว่าความสัมพันธ์ของคุณและคู่อาจจะไม่ใช่คู่ที่หวานเหมือนกับคู่อื่นๆ แต่คุณก็เป็นคู่ที่ค่อนข้าง support ค่ะ แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันได้ดี ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ เดือนนี้เนี่ยครอบครัวจะเข้ามามีบทบาทในความรักระหว่างคุณแล้วก็คู่ ทีนี้การที่ครอบครัวเข้ามามีบทบาทเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเครียดมากเลยค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันดูจุกจิกมากๆ คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณ คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้ เออ ความเป็นเขาหรือตัวตนความเป็นเขาหลายๆอย่างคุณเปลี่ยนยากมากเลย บางทีเขามีมุมของความดื้อๆ มีมุมของความไม่ยอม มีมุมของความแบบ ไม่ลดละไม่ยอมในบางเรื่องอะไรเงี้ย แต่ถามในมุมของคุณ คุณก็ไม่เคยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มัน toxic นะ เขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีของคุณคนหนึ่งมากๆค่ะ ทีนี้มาดูกัน เขาเป็นคนที่ใช้ความดีในการเข้าหาคุณ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความ toxic ในตัวเหมือนกัน คนที่คุณคบเนี่ย นกว่าเขาเป็นคนที่สังเกตทุกการกระทำ เก็บมาคิดทุกสิ่งทุกอย่าง detail สุดๆไปหมดนะคะ ตัวเขาเหมือนพยายามปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นะ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ปรับตัวได้ยากมากค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นที่น้อยมากๆ และในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ ชาวราศีกรกฎ คือนึกว่าเดือนนี้ ประเด็นคือพอมันมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนาะ ตัวเขาก็พยายามค่ะ ที่จะคิด พยายามที่จะหาหนทางหรือพยายามที่จะ action กับการที่ครอบครัวเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์เหมือนกันอะไรเงี้ย คือนกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ work hard อะ ทีนี้มาดูกันแล้วคุณนะคะ แต่สิ่งที่เขา work hard มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ประเด็นคือคุณเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ประเด็นคือคุณเห็นความทุ่มเทของเขา ประเด็นคือคุณเห็นความพยายามของเขา แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการค่ะ หรือมันไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้เขาทำ เออ นกไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาในเวไหน ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อย แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เขาทำแล้วกัน หรือสิ่งที่เขา action ให้คุณมันไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้สึกโอเคเลย ทีนี้ประเด็นคือนกว่าเดือนนี้มันก็มีมุมที่คุณทั้งไม่โอเค แต่ก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ นกว่ามันมีความ force บางอย่าง คือเขาเป็นคน command อยู่แล้วประมาณหนึ่ง แล้วเขาก็มีความเอาแต่ใจอยู่แล้วประมาณหนึ่ง ทีนี้ประเด็นคือการที่เขาทำอะไรหรือ action อะไรโดยที่ไม่ได้ถามการยินยอมจากคุณ หรือการแบบตัดสินใจเลยโดยที่แบบไม่ได้ถามว่าคุณโอเคหรือไม่โอเค มันแอบทำให้คุณรู้สึกแย่เหมือนกัน ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลนะคะ Q Queen V Violet D Daniel แต่คุณก็เข้าใจแหละว่าสิ่งที่เขาทำไปคือ เขาก็เจตนาดี แต่ประเด็นคือมันกระทันหันมากๆ แล้วมันก็ปุบปับมาก แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณต้องการมันในเวลานี้ คุณยังไม่ได้ต้องการอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์ คุณไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในตอนนี้ บางคนอาจจะมีเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่า อาจจะมีเรื่องงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ประเด็นคือ เราว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแอบไม่โอเค เพราะเขารู้สึกว่า ทำไม ทำไมถึงไม่ถามก่อน เออหมายถึงคุณแอบไม่โอเค แบบทำไมถึงไม่ถามก่อน ทำไมถึงไม่คุยกันก่อน ทำไมถึงไม่บอกกันก่อน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาพิจิก สิงห์ พฤษภ แต่นกเข้าใจในมุมคุณนะ เอาจริงๆ ถ้าสมมุติเราถูกแบบตัดสินใจกับบางเรื่อง หรือถูกให้มันมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเรา โดยที่เรายังไม่ได้ยินยอมกับบางสิ่ง มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราไม่โอเคได้เหมือนกัน ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลดี Daniel C Catmail N Norway นะคะ แต่ว่าโอเค นุกยังไม่ได้เห็นว่าคุณจะเลิกกัน เพราะฉะนั้นมันก็คงยังได้ไปต่อแหละ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎมากๆนะคะ ก็ขอให้ผ่านอุปสรรคความรักในเดือนนี้ไปได้ แต่จริงๆเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เล็กน้อย จุ๋มจิ๋มนะคะ ลองไปดูราศีอื่น หนักกว่านี้ <laughs> โอเค จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา เดี๋ยวเราเจอกันใน ทุกๆวันจันทร์พุธเสาร์ สวัสดีค่ะ